ขอบคุณที่ยังรักกันยังติดตามกันยังมาให้กำลังใจพวกเราชาวลูกทุ่งนะครับ วันนี้เป็นวันสถาปนา ถือว่าเป็นวันเกิดลูกทุ่งไทย นะครับวันที่ 11 พฤษภาคมนะฮะพิธีการในช่วงเช้าเรียบร้อยนะครับ
เช็ค
ปรบมือให้กับรองนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยคุณเชษฐ์เชิญยิ้มครับ
ครับ
ตั้งแต่ต้นรายการขอบคุณครับอ๋อ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผมไม่มีสองคนเราอยู่ไม่ได้แน่
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่300เอา400แล้วกลับบ้านไปเลยนะ ใครมาเก็ตเขาอย่างเงี้ย ครับ
อย่าไปยุ่งเขา สองคนพวกเมียนี้อย่าไปยุ่งเขา
ทำไม
เขาเป็นเจ้าของ
จะที่นี่เหรอ
กองขยะข้างวัดนั่น
อ๋อพอขายขยะได้แล้วก็เอาเงินมาซื้อมาอะไรเอา
เก็บก่อน อ่ะครับเอาเก้าอี้มาตั้งกันครับมานั่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวลูกทุ่ง
ครับ
นะครับวันนี้9องค์กรหลักเราจับมือกันพร้อมด้วยศิลปินแห่งชาติด้วยกันนะครับ
ครับ
มาสถาปนาวันเกิดลูกทุ่ง 11 พฤษภาวันเพลงลูกทุ่งไทย นะครับนักร้องลูกทุ่ง พร้อมด้วยสื่อมวลชนนะครับขอบคุณไปยังสื่อมวลชนทุกๆแขนงนะครับ ที่มาร่วมกันเป็นสักขีพยานในการลงนามนะฮะ ซึ่งก็ได้หัวเรือใหญ่คุณพ่อเจนภพจบกระบวนวัน นะครับครูนครนะฮะพ่อเพลินพรมแดน นะครับศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านด้วยกันครูสลาคุณวุฒินะฮะ ก็ถือว่าเป็นวันยิ่งใหญ่ของวันลูกทุ่งนะครับตรงสัญญาณแล้วครับเอาเก้าอี้มานั่งกันก่อนครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้ชมนักร้องลูกทุ่งกันยาวๆไล่ต่อไล่ทันด้วยกันนะครับที่จะมาขับกล่อมบทเพลงลูกทุ่งให้พวกเราได้รับฟังกันนะครับ ภายใต้การติดต่อประสานงานของสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย สมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยข้อมาอีกตัวครับ เช็คก่อนนะฮะ ขอบคุณมากเจ้าหน้าที่นะครับ นักร้องที่มานะครับก็อนุญาตมาลงคิวแจ้งคิวได้นะครับเราไม่ต้องรอถึงเวลา 13 นาฬิกานะครับเพราะว่าตอนนี้ภารกิจพิธีต่างๆในด้านในเรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพชนคนลูกทุ่งนะครับการลงนามเพื่อลงนามในการสถาปนา วันเพลงลูกทุ่งไทยเรียบร้อยหมดนะครับด้านในนะครับเรียบร้อยมีการสัมภาษณ์ ศิลปินนักร้องลูกทุ่งเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นกิจกรรมที่พวกเรา
ครับ
จะมาร่วมกันร้องบทเพลงลูกทุ่งนะครับ
ครับก็มีนักร้องลูกทุ่งทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่มากมายรวมกันมาวันนี้
คละเคล้ากันไปฮะพี่เชษรุ่นเก่าที่เน้นก็ยังมีพ่อเพลินพรมแดนนี่
ครับ ครับ
นะครับพี่แมนเนรมิต
โอ้โหนี่เก่ามาก
นะฮะ
แล้วก็มี
แล้วก็ยังมี
พ่อชนะ
ชัยชนะบุญยโชติ
ครับ
ผู้ที่ ตั้งชื่อให้กับศิลปินแห่งชาติไวยพจน์เพชรสุพรรณ
อ๋อพ่อชัยชนะใช่ไหมครับ
ชัยชนะบุญญโชติเป็นคนตั้งชื่อให้
ครับ
นะครับครูนครที่อยู่วงการลูกทุ่งมากว่า80 ปี
ครับ
นะฮะถือว่าเป็นยุคแรกๆต้นๆของวงการลูกทุ่งนะครับ
ครับ
ส่วนนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่ก็ยังที่เห็นอยู่
มีใครบ้างฮะ
คุณสมมาตร รัชสีมาครับหัวหน้าผมครับผม
ครับอ๋อรุ่นใหม่ใช่ไหมแล้วก็มี พี่เก่งสัญญาพรนารายณ์นะครับ
ครับผม
นี่รุ่นใหม่ในใจผมตลอด
คุณก็เชียร์แต่คนบ้านคุณแหละ
คนโคราชบ้านผมพี่เก่ง
นะฮะ
แล้วก็มีนี่โอ๊ตนักร้องสาวชื่ออะไรที่ไปทักนายกเมื่อกี้
สุธิดาใช่ไหม
ครับ
น้องนุ่นเนี่ย
เนี่ยนักร้องรุ่นใหม่ ครับมาเยอะมาหลายท่านนะฮะ
คุณออตโฟเอสนะครับเมื่อกี้ยังเห็นอยู่นะครับ
ครับ
คุณสลักจิตดวงจันทร์
ครับ
นะครับคุณภาคภูมิเพชรพังงา
นี่ไม่ต้องห่วงภาคภูมิเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ร้องเพลงเหลือแดกเลยครับ อัดเพลงที50เพลงรวด
ครับผม
นะฮะ ร้องเหมือนสายันมากตอนนี้
วิจารณ์เพลงที่น้ำลายเต็มกกหูหมดอ่ะ
ครับ เฮ้ยเขาชอบร้องให้ฟังแต่สมัยคาเฟ่แล้ว ครับ
เอาเขาเป็นเจ้าพ่อที่ออกสูตรให้กับตลกทั่วประเทศนะ
เอาสมัยก่อนตลกเล่นคาเฟ่ภาคภูมิต้องตัดเสื้อให้ตัดสูทให้แล้วเขียนว่าภาคภูมิเพชรพังงา
ครับผม
ครับ
นอกเหนือจากนั้นแล้วยังมีนักร้องจากสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ครับ
คุณเด่นชัยสายสุพรรณ
พรชัยวรรณศรี
ดำรงวงทอง
ครับ
อีกไล่ต่อไล่ท่านด้วยกันนะครับ
ครับ
นี่คือเรามาด้วยการที่แบบมีหัวใจเป็นคนลูกทุ่ง
ครับผม
ไม่มีค่าตัวนะครับมารองกันด้วยว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันเกิดของวงการลูกทุ่ง
นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับที่จัดเนี่ย
ครั้งแรกที่เราสถาปนาอย่างเป็นทางการ
ครับโดยอาจารย์เจนภพใช่ไหมที่คิดขึ้นมาเนี่ย
เป็นคนที่ค้นคว้าหมดเลยว่าลูกทุ่งออกอากาศวันแรกเมื่อวันที่
ครับ
11 พฤษภาคม
ครับ
2507 ที่ช่อง
ครับ
4 บางขุนพรหม
โอ
แล้วคนที่ไปออกคนแรกก็คือศิลปินแห่งชาติในปัจจุบันพ่อชายเมืองสิงห์
้ ครับ
กับวงดนตรีจุฬารัตน์นะครับ
ครับผม
นี่ข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่พวกเราจะนำไปกล่าวค้านเล่าสู่บุตรหลานกันได้นะครับ
ครับ
เนี่ยครับ
กบวนก็จากอาจารย์เจนภพจบขบวนวันนะครับ
ครับผม
ผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการลูกทุ่ง นะครับแล้วที่นั่งนี่ก็แฟนลูกทุ่งใช่ไหมฮะ
ลูกทุ่งทั้งหมดเลย
ครับผม เดี๋ยวรอใครจะขึ้นคนแรกก็ลงคิวเลยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้อาจารย์สุพรรณสันติชัยมาแล้ว
สุพรรณสันติชัย
ครับ
นะฮะ ไล่ต่อไล่ทันเลยนะครับโอ้โหนักร้องลูกทุ่งถือว่ามารวมตัวกันที่วัดไร่คิงนะครับ
ครับ
เอาละครับใครต้องการเสื้อเพื่อที่จะอนุรักษ์ บทเพลงลูกทุ่งด้านในนะฮะ
ครับ ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละ300 บาท
ครับ
300 บาทนะครับ อภิฟ้าครับ เสื้อด้านในถ้ามาข้างๆด้านเวทีได้ก็จะดีนะครับ
มีคนอยากจะซื้อครับแฟนๆเพลงอยากจะซื้อนะครับ
ได้200ได้ไหม
200
200ผมออกให้100อย่างเงี้ยหรอ ได้ครับได้ครับเอา200มาก่อนเอา200มา
เดี๋ยว
เอามา
อ๋อ เดี๋ยวเขามี200ก่อนหรือเปล่า
ยืมผม200ยืมผม300ผมให้พี่ยืม300แล้วพี่ก็เอาเสื้อไป นี่กูเสียทั้งเสื้อเสียทั้งตังเลยฮะเนี่ย
ไม่ต้องให้ยืมเลยก่อนซื้อแล้วก็ให้เลยดีกว่า เอา
เอ้า พี่สาวของผมพี่ทองปลิวโอ
ครับ ครับสวัส้ดีครับ
ย เดี๋ยวต้องซื้อเสื้อให้ตักตวง
อ๋อ
ไอ้เช้าเช้าไปเอาเสื้อไซส์ M มาให้พี่สาวกูตวงไป
เสื้อไซส์ M ใช่ไหม
บอกเจฟ้าบอกว่านายกโอบะเอาเดี๋ยวไปโอบะไปลงใจทะเบียนเอง พี่สาวของกูนะฮะนี่ ไปอเมริกา15 วัน ซื้อขนมขึ้นรามาให้กูกล่องหนึ่งครับผม
<laughs> อ๋อจากอเมริกาใช่ไหม
มันนาน
ครับตอนนี้มีคิวนักร้องแล้วนะเนี่ย
ครับผม
มีท่านแรกอิสระพงษ์ดอกยอ
นี่เด็กหนุ่มจากอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อคุณนัทมาริสา
ครับผม
คุณวงจันทร์ไพโรจน์
อ่าฮะ
คุณวิภารัตน์เปื่องสุวรรณ
ครับผม
แม่ผ่องศรีวรนุช
นี่ศิลปินแห่งชาติ
พิจิรพันธ์วิรพงศ์
ครับผม
ภาวนาชบาภัย
ครับผม
อาจารย์กังวานไพลูกเพชร
อนิสิตสุรพล
ครับพรสวรรค์ลูกพรหม พี่ภูสิทธิ์ผู้สว่างพี่ดุสิตดุริยศักดิ์นะครับพี่เสมาทองคำโคสิทธิ์นพคุณปาวรีพรพิมลนี่คือคิวลอยนะ
ครับผม คิวที่นักร้องช่วงนี้ที่จะมาเจอกับพวกเรา
คิวลอย ครับ
นะครับไม่ใช่คิวตามนี้นะฮะ
ครับ
ฉะนั้นยังมีศิลปินอีกหลายๆท่านนะครับที่ทยอยกันเข้ามา
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์นักดนตรีถ้าเกิดพร้อมแล้วส่งสัญญาณได้เลยเนาะ
พร้อมไหมครับทีม
พร้อมไหม ต้อง check sound กันไหม
เช็คทีมยกซดใช่ไหมเนี่ย
เช็คไหม เช็คผมมีนักร้อง
อ๋อพี่ทอม
ในทีมงานของผมเอ้ยเช้ามา check sound เพลงเนี่ย
check sound check sound นี่พี่ทอมนี่มือเบสซุปเปอร์โจ๊กชุดใหญ่แล้วเนี่ย พี่ทอมเนี่ย
อะไร นี่เหรอ
เนี่ยนี่พี่ทอมเนี่ยนี่มือเบสซุปเปอร์โจ๊กเลยเนี่ย
เอาฮะ
เล่นจนจุ๋มจิ๋มตายเนี่ย เนี่ยพี่ทอมเนี่ย
ไม่จำเป็นไม่ต้องมาอยู่กับกูเลย
<laughs> พี่ทอม เช้าจะ check sound นะ
อ่ะพี่เช้า
check sound
check sound หนึ่งเพลงครับผม
เช็ค sound
เพลงอะไร เพลงอะไรเพลงอะไร นี่นะครับ นี่คุณพ่อเจนภพจบขบวนวัน นะครับ
ครับ อันนี้พวงมาลัยพวงเดียวจะวนคล้องตลอดใช่ไหมครับ
นี่
ลักษณะจะคล้องหรือจะขาย
เดี๋ยว พอคล้องแล้วก็ขอคืนเหรอโอเค <laughs> โอเค
อ๋อเดี๋ยวก็มาคล้องอีก
ครับ